อันนี้เขาก็กลับไปนอนบ้าน
เจ๊เขากำลังอ่ะ โอ้ยเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย ล้างช่วยแม่หรือทำอะไรอ่ะหรือนั่งดูแม่ล้าง
ส่งกำลังใจ
โอ้โห สุดยอดเลย เวลากินนี่ยังกะยัดหมอน
ล้างแล้วล้าง
ตอนนี้เรา อันนี้หน้าร้านเจ๊ฝนเขานะ หน้าร้านเจ๊ฝนเขา หน้าร้านเจ๊ฝน ร้านฝนเหมือนกันครับร้านผมเหมือนกันนะ เหมือนกันครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางเข้าบ้าน ตอนนี้กำลังจะได้ถนนใหม่นะ โอ้กำลังเห่อถนนใหม่ครับผม นะ โอ้ดีใจจะได้ถนนใหม่ เออ เทศบาลเขามาลงถนนเขามาทำถนนนะ เริ่มมา3 วันแล้วเนี่ยครับผม เริ่มมาทำ3 วันแล้ว ครับผม นี่ป้ายถนนใหม่มาแล้วมาแล้วครับผม ดู เห็นไหมโน่นครับผม โอ้ซูมได้แค่นี้ครับ เห็นไหมมันต้องสุดซอยเลย สุดซอยเลย เขาจะเทเนี้ย เทปูนคอนกรีตนะ ตอนนี้กำลังวางท่อนะ โอ้โห ดูท่อดิครับ ดูท่อดิสูงไหมครับ สูงไหมครับ สูงไหมครับ เขากะจะให้เสมอถนนนู่นเลย ถนนนู่นเลยครับผม ถนนหลัก ถนนเมนนะ เสมอถนนเลย ยิงมาเลยครับ ยิงมานี่เลยเนี่ย ยิงมาเลย โอ้โห บ้านผมก็สงสัยบ้านเจ๊เขาจะต่ำไปมั่ง บ้านเจ๊เขานะ บ้านเจ๊เขาจะต่ำไปอะสงสัยถนนจะสูงกว่าบ้านเจ๊เขาอีก เจ๊เขาเตรียมตัวเลยบ้านเจ๊เขา นะ เออ ได้ถนนใหม่เนี่ย โอ้ถ้าเกิดเขายกขึ้นมานี่อย่างน้อยๆก็โหนี่น่าจะขอบนี่เลยเนี่ย นี่ขอบนี่เลยเนี่ยนะ ขอบนี่เลยเนี่ย นะ มองดูแล้วอะเดี๋ยวจากถนนอะนะจากถนนอะเขาจะเอาถนนนะเป็นแม่แบบเลยอะยิงยาวมาเลยท่อเริ่มวางท่อแล้วครับ วันนี้วันที่3แต่เร็วมากเลยนะโน่นไปถึงโน่นแล้วอะครับผม ไปถึงโน่นแล้วอะเต็มที่เฉพาะวางท่อเนี่ยน่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะ5 วันเนี่ยก็น่าจะเสร็จแล้วอะครับผมนะ เออ น่าจะเสร็จแล้วอะวางท่อพอวางท่อแล้วเขาจะไม่เจาะนะไม่เจาะไม่ขุดถนนไม่เจาะไม่ขุดถนนนะ เขาจะวางเลยเขาจะ เอาเหล็กแบบมาวาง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 แล้วก็เทปูนเลยนะ เทปูนเลยครับผมไม่มีการเจาะถนนบุกบล็อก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 อะไรประมาณนี้ไม่มีนะไม่มีนะ ครับผมเร็วเร็วเร็วไม่ช้าไม่ช้า นะไม่ช้าครับผม เต็มที่ก็ประมาณเดือนนึงอะ ไหนที่เขาบอก ก่อสร้างนะเดี๋ยวเราไปดู ไอ้นั่นเขา ดู ไอ้ ที่เขาสัญญาก่อสร้าง ดูสัญญาก่อสร้าง สัญญาก่อสร้างเห็นไหมครับสัญญาก่อสร้าง เริ่ม16กันยา เสร็จ13มีนา ก็ประมาณอยู่3เดือน 3เดือนนะเพราะว่าตอนนี้ ตุลา ก็ย่างเข้าพฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะ3เดือน3เดือน4เดือน3เดือน4เดือน ก็น่าจะจบ นะ ก็น่าจะจบ <coughs> ทั้งเส้นเลยนะทะลุโน่นเลยทะลุ ฝั่งโน่นเลยเลยสี่แยกคนนั้น ทะลุยาวเลย <coughs> ทะลุยาวเลย โอ้ ทะลุยาวเลย ดีใจเอ้ยดีใจจัง ดีใจเอ้ยดีใจจัง จะได้ถนนใหม่สดใสกว่าเดิม ไง ถูกลอตเตอรี่สัก ใบหนึ่งเถอะ6 ล้านนะ ครับผม จะได้ทำใหม่ยกใหม่อีกทีหนึ่งพอเขาทำถนนเสร็จแล้วเราก็ยกใหม่โอ้ทีนี้6 ล้านเนี่ยหมดเลยไม่ต้องไปทำอะไร ทำบ้านเนี่ยก็จบเลย ครับผม ให้มันแบบสบายสบายเลยนะ ทำให้สวยเลย พวกกระบงกระเบื้องต่ออะไรพวกนี้เอาออกให้หมดเลยยกออกแล้วก็ไม่ใช่ชีทใส่ ทีนี้โอ้โหโล่ง ครับผม พอทำถนนเสร็จเนี่ยที่ดินขึ้นอีกนะนี่ขึ้นอีกนะเนี่ยที่เนี้ยตรงเนี้ยว่างเปล่าเนี่ย สมัยเมื่อก่อนนะขาย700,000ไม่มีใครเอาเลยใครก็บอกแพงตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่อ่ะขึ้น1.5 ล้าน 1.5 ล้าน 1.8 ล้านแล้วอ่ะ1.8 ล้านแล้วอ่ะ เออขึ้น1.8 ล้านแล้วอ่ะ จะว่าที่เปล่าๆนะยังไม่มี เอ้ยยังไม่มีเลขทงเลขที่ยังไม่มีน้ำไม่มีไฟอะไรเลย เดี๋ยวถนนเสร็จเนี่ยขึ้น2 ล้านนะมั้งทีนี้ เออถนนเสร็จขึ้น2 ล้านเลยมั้ง ครับผม โอ้ เริ่มหาที่อันนั้นยากแล้วเริ่มหาที่ว่างเปล่ายากแล้วนะ แถว ไอ้เนี้ยซอยบุญสิริหมู่บ้านพรหมนิมิตนะ เข้ามาโอ้สมัยเมื่อก่อนเข้ามาเป็นน้ำ เป็นทุ่งนานะโอ้โหน้ำท่วมกันเพียบเลย ครับผม แต่ตอนนี้นะกันหมดเลย เป็นหมู่บ้านกันหมดเลยเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหตารางวาละ350ไม่มีใครซื้อเลย เออครับผม เขาจัดเป็นจัดล็อกนะ ยังไม่มีคนซื้อเพราะตอนนี้เป็นไงเออ ทำอะไร <coughs> ทำอะไรไม่ต้องบุกเบิกอะบุกเบิก <coughs> บุกเบิก บุกเบิกอะ
ข้างนี้โซนเนี่ยไม่ได้โทรหาผมอ่ะ
เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ครับผม พอดีนั้นอยู่ นะเราก็ ดู ว่า เจเขามัน บ้านเราก็เหมือนกันนะ โอเคครับผมยังไงก็โชคดีครับผมนะครับผม หวัดดีหวัดดีอย่าลืมนะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับโอเคครับ